สบายดีทุกคนมื้อนี้เฮาเลิกเฮนวันศุกร์แล้วก็มากินปลากับหมู่ทุกคน มาสั้นๆ
สบายดีหน้าดำ
ถ่ายอันอันเก่าเข้ามากินตอนนั้นแล้วทุกคนนี่น้องนี้มันจะแห้งแล้วทุกคนก็เลยมากิน
หน้าดำ กินเท่านึงแล้วเหรอ
อืมมากินเทื่อนึงละแล้วก็มากินอีกเทื่อนึงแบบเสียดายปลาเพราะว่าแต่ละปีก็น้ำแห้งปลาทุกคนอืมปีนี้ควายพี่เฮา
เพราะว่ามันมีมาแล้ว
มากับ
มันไม่ใช่
ซันแล้วก็หมู่หมู่นะบ่แม่นผู้บ่าว คลิปนั้นนะแบบมีคนคอมเมนต์หลายว่าเป็นผู้บ่าวบ่มีบ่มีผู้บ่าว
โตดจริง
เอาอาลีนี่ทุกคนส่วนมันต้นเฮามาปลูกตอนนั้นก็ ออกแล้วนะ ออกเยอะมาก เพื่อกายมากก็เพื่อกะ
เขาสั่งเฮ็ดเราตัวโถ
สะอ่อน นี่ มากินอยู่ฟากนี้ซาซันไปโคตรลงนองนะซัน
No no
เนอะโน
เราลงไม่ได้ เรา เราเราไม่ใช่คนลง
มาแบบสกอย
เอ้า
จะกินส้ม
ยืนยืนให้กินนี่
อืม มันเป็นคือขนมติดนี่
มีออกหลายเลย
ลืมโทยลืมโบ
ยืนเคยยืนโบเสร็จแล้ว
จริง ๆ นะ ลืมถ้วยแล้วก็โบง
จะออกไม่เป็น
องุ่นเด้อ
อืม
มีสติ๊กเป็นเลือกเลย
ของผู้หญิงมันก็เป็นอันนี้
ขอโทษ
เป็นอะไรคุณ
ธรรมดาแต่ก็เอากระซุบนี้
อันนี้จะสูบแบบขอปืนสองอันนั่นเอาเข้าดังสองอัน
มาไหม กินมะขามคำมันหมูอืมเข็นแค้ว
เขาน่ะเอาเฮาคือหงายนี่แบบ แบบจับซะเลยแล้วก็ดื้อขึ้นแล้วก็เอาออกแบบนี้นะไอ้แบบบี
ทำแม่นบ่
อ้อ
สบายดีทุกคนสบายดีกินกินแซ่บคำใส่ไปทางเลิก
จานกินปะ
สองกินสองเจอเฮาก็อย่าไปเฮ็ดงานได้ผัดอยู่ลิ้นบุญแน่
โอ้ยอยู่ลินบุญก่อนพุ่มเพิ่นมาไอ้ปุ่น
ฮะ
เพิ่นมา
ได้งานแล้วเดี๋ยวนี้
สบายดี
เขาก็ฮู้บ่เฮาทางฮู้ดอก
กายได้
แม่นละ
กายบ่
มีแม่น
บีแม่นบ่
แม่นละแม่นละ
ผู้เดียวบ่
สองคน
ซ้อนกันบ่
จังละ
Very good
ไม่ทันได้ป่าพี่ชมท่า
ผู้บ่าวหน่อยไปผู้บ่าวว้าแต่น้ำลาย น้ำสี สีชาเขียวชานม
มีเกินทิศนี้หันไป
สิมากินส้มน้ำพี่น้อง
ก็จวมมาพี่นะ
สบายดี
พี่เลิกเกินกันนี่
จักไหนมะขามก็ตั้งแต่มือดือดอกบ่ฮู้
วีแมนใช่บ่นะ
บ่แม่น
คันนี้ไหม
พังแต่เสียงรถ
อเมริกา อันโจมเอาพี่เฮากินน้ำกับโจมคุณน้องอีก
นี่ทุกคนมะขาม
แม่นบ่
นี่ทุกคน นี่
อย่า
อืมหวานเจี๊ยบ
กายให้เหนือบ่คำใส่เฮ็ด
อ้าวคำใจอ้าวคำใจ มาแล้วคำใจนะ เออภูมิจะกินน้ำบ่
อืม
มาเลิกแท้จริงน้องอันนี้หรือน้องอันนั้น
อันนี้ก็คือว่า ขนมอันนี้ละภูมิ
น้องอันละอันนี้หรืออันเลอ
น้อยน้อยๆนี่นะ
แค่มัน
เฮ้ย
นั่นน่ะ
คือไหม
ลงโลลง
โอ้โห
เอ้ย
เออไอ้ก็รอลง
เฮ้ยเดี๋ยวนะกูขั้นกูมีมากเขาได้ มีอย่าบอกเด้เสือไก่นี่เนาะอ๋อภาพอีกครั้งแล้ว
ลง ไม่ต้องลงก็ได้ครั้ง
ครับ
เอาไม่ได้เอาออนเซอร์มานำเด้อ
คนรอนมานเว้ยเดี๋ยวนะ
ซันท่ออันกระตานะมาเอาเอาปลานี่ให้มีเนี่ยมันไม่มีออนเซอร์
โตแปดสิบแปด
เอาสิ
โยกแรมนะถึงมาลง
ลงแล้วแม่ดาว
เดี๋ยวพากูมาไปเตะบาท
พอหน้ากระโปรงพอหน้ากระโปรง
ฟ้าลงได้
พอหน้ากระโปรงพอหน้ากระโปรง
ตอนนั้นคือเดียวไปเตี้ยบ้าน
มีโต๊ะแล้วนะ
พอหน้ารอนะลงนะ
โน่ ตอนนั้นก็ไปเตะบานวันนี้ก็เตะบาน
มาให้เจอเลย
ปฏิบัติสิเลย
จักนำเขาเธอก่อนนะก็เตะบาน เธอนี่ก็เตะบาน
เอ๊ะงานโฮม
กูเห็นไม่เคยมีเห็น
ป่าตัวนี้น้อย
มีความสุขแล้วแต่เราได้ลงปลาให้
โน้ยนี่เนาะ
เออถือว่าดีสุดได้มือนี้ได้
มันมันก็แสนหาหมื่นเท่าไหร่
หืมปลาตายปะนะ
กูบอกอีกูคว้างบักดาว โอ้
ตอนมาน้ำพวกนี้เนาะตอนมา
โอ้ยมันแห้งไว
ไม่ไหว
คือมันเป็นหนอง
ไวมาก
ฮัลโหลค้างนี่เลยหลายเลยปลา
ดีมากดีมากคอนเทอร์นอกแรมเนาะเว้ยเยอะโลก
ก้อย
มีได้หรือเปล่าคือจะมีเธอ
แรมแรมแรม
น้ำลายของพ่อว้าวอยู่มีไอ้หม่อนล้าง
ลงลง
อย่าว่าในนั้นนะ มันก็มีปลาคือเดียวเห็นบ่
มันมีแล้วลากกระตูจักไหม
แต่ก่อนรู้สึกว่าอย่างนี้
อุ้ยน่ะ
อุ้ย
มา
อะไรนี่
ปลานะ
ปลาแกเหลบปลาแกเหลบ
กำลัง เฮ็ดตรงมาแต่ไก่แล้วอยู่นะมาค้างน้องนี่
ปลาแกเหลบ ขอบคุณ
ไปกินหญ้าเพื่อหน่อยก็ได้พอพอดีก้อย
ส่งสัตว์ตัวก็
ซอยตัดครึ่ง
ก็ว่าเฮาอั่นลืมเอากระสาบมาแล้วเมื่อเอากระสาบอีกเลย
ตอนเอาไปกินอันตอนอันพายนั่นก็คือเดียวเทียบานสองคนนะนะ
หายเลย
ไปห้าวน้องเสียงดาวก็น้องคำใสเพิ่น
ไปตีปลานี่
โอ้ยเข็นหน้า
เดินมาสอนนะปอดปอน
ตาปอดเนี่ย
โอเคโอเคยังจมทื่อได้กูนะฮะโอ้ยนี่
เจ็ด
โอ้ไอ้คนรอนี่
รู้สึกอีมันเจอลงห้วยแถวเลยเด้ไปนะทมนี่
แท้แท้แท้
สุยาไปร้ายนะโจ
เอ็ดขี่มอล่มลายจัง
อย่าอ้อไหม
แรกกันดีกว่าเยอะ
อย่าว่าเนี่ยนั้นไหม
ไปนี่นะครับคนละคาดมันแฮวปล่อยมันไปอยู่ฮัน
แมลงกับปาร์ตี้เล่นกับผู้สาวก็มาแต่ลง
เมื่อคืนนี้กูยังไม่ท่าจีนอนรับ
ขับรถมาคุยไว้นึงนะดาว
กับไหวว่ามือไปมือไปมันยังดาวสาวอยู่กันโลกโอ้มันใจ
ตั้งกันว่าตะกูนะ
มาเมื่อเช้ากูว่าเขาละถามมันก็สมอยโรดตายกู
แห้งหมดแล้ว
ป้องกันบ้านแล้วแล้ววะซึ่งซึ่งซึ่ง
อ๋อเงินที่ตู่เลย
ใส่เต็มพอรถ
น้อยแม่ไม่เอาน้องไม่ใช่เด้
จักเดี๋ยว
ดู
ขี้คาน
คุณไม่ได้เอาเสื้อมาซ้ำดาว
ปลาเสือทรงกูนะนะ
เต็มมัน
ส่วนไอ้โทนี่ไปเลยบ่
เอ้ยเอ้ยรุ่นนี้เลยสะ
ดูปลานะ
ไปเลยเพราะมันไปเลยอยู่หน้าโทแน่กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวมา ดูดิ
จะอีตนมากเลย
เราไปกล้าเตะครับผมมีมีไทเฮาไปพวกธนาคารนี้
มาเพลง มาคู่
อ๋อซื้อซื้อ
อย่ายั้งลงว่ามาตลอด
ภูมิใจแม่งกูจะโอ้ยลงลงแต่เฮิงเขายองไอคนรอนี่นะ
ไปกินหญ้าพอดีก้อยพอดีซอย
นี่ทุกคนป่า
ง่ายๆดิปะบูนี่
ป่าเอามาตะโกนเนี่ย
อุ้ยป่าเพื่อนนะ
ปลาบู
ป่าบู
เอ้ยอย่าไปอย่าไปโอ้เสียดาย
ว่าเย็บเย็บกระดูกเยอะกระดูกน้อยล่
เอ
อื
อืมดู
ม มึงเนี่ย
ไปที่แล้วละตัวใหญ่
จับปล่อยนะ เด้เด้ตัวนี้
ปล่อยกระตาย
ปลาดุกน้อยลาย
ไม่ใช่แล้วลูกปลาดุก
คือเก้าเพราะน้ำมันแห้ง
เอาลงบ่ปลาดุกน้อย
นี่ปลาดุกเป็นตะแซ่บ
เอาลูกมากระต่ายคือเก่า
เอาลงก็ตายคือกัน
เบิ่งแน่โซแน่
ทำบุญทำบุญทำบุญ
เอาลูกมันกระตายคือเก้านะมันน้ำมันแห้ง
เฮ้ยมันไว้ชีวิตมันหึงแน่จักหน่อย
ปลาดุก
อ๋อมันก็ตายแล้วมันก็ตีตดแล้ว
นี่นี่มึงน่ะมาจับตัวนี้นี่นี่มัน
เด้เด้
จับแม่ดา
ฟาดมือ
อ้าไอ
โอ้ย
มึงหั่นนะ
คนรอจับปลาดุกใหญ่เว้ย
คนลอง
ปลายัดสบรถไปมัน
บ้า
บ้า
ตัวนี้ปะเมื่อเลยนะ
เอาเลย
ล้างแน่เอาเจ็ดแน่
นี่
เซอร์นะ
ดาวต้องไปคนนั่นนะ
ตึงมากินอยู่เฮ้ยเป็นแล้ว
นะเป้ง ตัวน้อยนะ
มาแต่เตะมาแต่เตะบาทแล้วกันได้กินเลย
มันก็คำ
ผาปะกูปะคุณมึงอย่าออกไหม
คำเตะละคัก
เออจับมันมันยิงแบบนี้เลย
มา
หืมปลาน้อยเนี่ยปลาน้อย
ตัวนี้ตัวนี้ก็จับมาแล้ว
ปลาดุกน้อย
ตีตูดในลูก ถ้าลูกยังไม่ตายลูกแม่แม่จะเอามาปล่อยที่บ้านนะ
ลูกมัน มันกำลังเลี้ยงลูก อันนี้เอามาเลี้ยง
โอ้โหตัวน้อยนั่น
โอ้
น้อยเลย
นี่ได้ตัวนี้ไง
นี่นี่นี่
ตัวนี้ไง
นี่น้อยนะ
เอาแห่นะเฮ้ย
ของแท้เลยนะ
อืมได้ไปไปดาวเออ
ยา ยานกินนี่ไหมกินป่ายานป่า
เออไปหลายตัว
ยามันตาย
นี่ตัวนี้ไงเอาแหมาเอาแหมา
ป่าป่า
ไปเก็บในแม่เป้งปลานั่นน่ะอันนั้นคือเป็นน้ำนั้นอันนังเว้าอยู่สู่
ป่ามันก็เป็น
เอาจับนี่
โอ้โห
ยังยังโหมันสิหักนะครับใจออยบอกน้ำหนักเลย
หนังโหมันหนัง มันหนังรักโข
ป่า
กูสิบอกแม่มึงว่ามึงไปกินท่อม
ป่า
พอแล้วเด้
ถอดมาถอดโอ้โหมาโคอย่างเอ้ยคือพอดบอดี้แล้วอันนั้นนะ
วัดไม่บ่สุไม่อุดังพัก
ยังยัง
เฮ้ยเผาดึกนี่โอ้ไปนิดเอาไป ไปเนี่ยกูวิจักไม่ไม่มิวมิวสูสูบห้าสูบห้าม
ไอ้คนรอนี่โย
แจ้งทั้งคนหลายๆอยู่นั่นเลยโล
บักบักโลมันชอบพักนะ
เหมาะเลยปะ เอาเมื่อหน่องใช่ไหมเหลือกลิ่นเลย
เอาเมิดรถเลยเฮาถือแหนี่มีชอได้นะผม
มันเหลือกลิ่นเลยพุ่ม
บ่เคยลายยังถือแหนี่ก็
พอแล้วพอแล้ว
นะเอาจอกเอาจอก
มันนี่มีตัวใหญ่เนาะมันมีแต่ตัวน้อย
โอ้ ว้ามันจะส่งกูบักนี่
เอาไปปล่อยเชื่อหนองมีน้ำนะ
อ่ะเสื้อไก่ทองงามนะเฮ้ย
โอ้โห
ซื้อเท่าเลยนะ
โอ้หลานห้าหกโอ้
อ่าเสอันเศรษเศรษฐีไก่โยโย่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ก่อนใช้ที่ไปก่อนนะ
น้ำน่ะแห้งหมดแล้วนะทุกคน
กันมึงส่งขาสั้นพวกผู้มึงสิกูลงอยู่
มึงเบิ้งกูได้นี่นะเปิ้นหมดแล้วนะ
เออไอ้ก็รอไปไปเพิ่น
ไอ้คนรอ
ตอนตับอิด
อย่านะมึง
พอแล้ว
มึง
มือแรกก็ไปปล่อยไว้อยู่บ้านหน้า
นะ
เอ๊ะ
ทม
มึงละภูมิใจเฮ้ย
เออกูขี่รถ
เอาตัวง่ายๆดิ
เอาลงไปง่ายเลยเลย
น้ำกูนะกูเฮ็ดลักมาเอาสโลมือแรง
เป็นพอนะสุพอแล้ว
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
มันไปมันโทษไปแต่หกโมงแล้วได้วันบ้านผู้สาวได้บักสโล
กัน
กูสร้างพวกนี่ว้าวแต่กูเด้
เนี่ยวันนี้วันเสาร์
ที่เรียกกับบ้านผู้สาวนะโหสุนะ
ทอมเมื่อคืนนี่กะ โทษอยู่เมื่ออื่นแรงเมื่ออื่นเดินแรงเมื่ออื่นอยู่
เออ ย่าไปโดนร้ายนะ
โอ้ยหลายอลีทุกคนเอ้ยปลานะ
บ่เอาเลย
ปลาพี่เลยนี่นะตัวนี้น้อยนะ
ทีแล้วอ่อนกว่าห
ปลากินหญ้า
ปลากินหญ้ามันคือน้อยก็ดอก
วาน
ปลากินขี้โตม
ตัวใหญ่ก็มีบ่
มีว่าสารกินน้ำมัน
นี่ทุกคนเขาเอาอันปลาขึ้นมาแต่หนอง ว้าปลากระลายนะ
ปลาบู
ได้ปลาบูด้วย <laughs> เพราะตอนตอนนั้นมาอันมากินกับพ่อแม่ก็คำจับขึ้นมาเบึงแต่ตอนนี้น้ำมันแห้งแล้วก็เลยเอาขึ้นมาลองดูซะ
เอาไปเอาไปเชื่อมาเลยกะปลาเนี่ยโย
ตอนนี้เอาสิตำแจวซีฟู้ด
มือนั้นก็คือดีความใจนะกระเจนะบินอยู่บนโต๊ะอันโต๊ะหนังอันเดะโต๊ะอันโต๊ะตั้งมีแม่เออโต๊ะมันมีแม่นตั้งอันเดะปะไว้ท่านแล้วก็อย่าไปผู้แรกหาอันกระเจ
ตำแจวซีฟู้ด อื้อหือ
พ่อก็เป็นคนเอานะพวกดาว
แบบเอาเอาเนาะอิ่มแบบอิ่มน้ำแล้วก็เนี้ย
โอ้อยู่ เคยหันไปหอ
มื้อนี้เขาชวนไปดงเห็นบ่ได้เรา มีลงเขา
เพิ่นก็มีไป
ได้คือทีมงานหนึ่ง
ทีมงานเลย
ทีมงานเรานี่แหละ
นั่นเลยทีมงานเพิ่น
มีตัวน้ำซุป
ทีมน้ำโชคอืมโทรได้แล้วเน้องบัดนี้แต่หึงละ
ถ้าแต่หึงเราก็
ทุกคนตัวนี้ซีซุกไม้ก็อ่อนมากเลย
ปลาบูตายแล้วไอ้บู
<laughs> นี่ทุกคนกำลังปิ้งอยู่นะคะชวนตัวที่สุกบแมนมันไหมนี่สิมากินก่อน เจลซีฟู้ดของเฮา
ไม่ทุกคน
ขวดมา
แต่เรากินข้างในมันเนาะ
เอามาเอามากระซามา
อู้สเปรย์
เม็ดละป่าเขาแล้วเนาะ
<laughs> ปลาดุกนะ
เม็ดแล้วเนาะ
ปลาดุกนะหางไหมอยู่นะผู้เอ้ย
มาซิมปลาไหม้ก่อน กินแบบใหม่ๆเลยนะ
แบบบ่ไหม้เลยนะ
นี่
นี่ข้างในมันนี่ปูมงแม่มันเป็นตะแซ่บ
ข้างในมันก็ มันก็สุกนะทุกคน
หอมเฉยๆเดี๋ยวลองซิมแจ่วว่าเค็มหรือจาง
เอามือเลยนะทุกคนมาเลยทุกคนกินน้ำเดียวมากินน้ำกัน
อืมจาง อืมแจ่วเผ็ดอืม
เป็นอะไรจ้ะนะ
อืมเผ็ด
อือหือ
กินเท่าปากอะ
มีอืมทะล่นเนาะ
มันเจอแล้วเนาะ
มีแซ่บไม่มีพอป่ะ
น้ำตาล
น้ำปลากับเอามา
เชื่อเกลืออีก
ไม่เสียบ่ได้บ่พอมันขึ้น
บ้าเชิญนะเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเชิญตาล
กินแบบแบบเฮากินแบบอยู่ดงอยู่ป่าเฮาบ่ต้องใช้คือไปช่วยน้ำในเป้งเพราะมันอันนะ
แม่นแล้วนะ
ตักน้ำมาแน่เผ็ดเผ็ด
ตักแล้ว
หนูเผ็ด
เป็นผู้ชายมันคิดจังเลย
โอ้ยน้ำหน่อยอะไรเบ้งเอาอีแน่น้ำหน่อยน้ำหลายๆนะอืมน้ำหวาน
มังกร กินก่อน โอ้ยตก
กินโดโดกินดีโดทุกคนเลย นี่เข้า
เสียเบอร์ตองแบบ
ไม่ได้เอาเข้ามากินแบบเสื้อเข้า
แต่ไอตัวแห้งนะเสียเบอร์ตอง
เสื้อเบอร์ตองนะฮะ
เอาผักหอมมากินกันอร่อยอยู่นะเธอ ว่าไม่ได้ เพราะเฮาเสื้อเกลือมันมีรสชาติอือหืออืมเออ
สุกแล้ว
อืมปลาดุกอืมปลาดุก
ปลาดุก
เดี๋ยวตัดกด
มันมัน
เอ๊ะร้อน เอาเนี่ยเอ๊ะ
อ้าวตัวนี้นะขางน้ำหลังหมูชุบเช็ดเช็ดเช็ดช่วงนี้แหละช่วงเฮาไว้เป็นนี่ประจำการอยู่แล้วเออเฮ้ยมันหนังนะละอันนี้ไปละ
ไม่ได้ยังเอา ไม่ได้บกมาทุกคนเลย แบบกินเนี่ยแบบไม่ต้องแบบใส่โบง
แบบ นี่คือคนป่าคนดง
เราเป็นคนป่าคนดงนะจ้าบอเราโก
เอาเกลือซะอีก
อือหือแบบเอามาทำอะไร
ก็ปู
เอาบอกว่าเป้าเหรอ
งั้นเอาเธอน่ะ
ตัวไหนอันนี้ก็ได้
เว้นผ่าที่เป็นอยู่นี่ด้วยน่ะ
เฮ้ยรุนเอา
เอาน้ำมาแน่เราเผ็ด
เอาสิเรายังไม่ว่าง
ว่างแล้วเอา
ใช่ว่างแล้ว เอาให้ก่อนเลย
อืมปลาดุกเราชิมปลาดุกนี่
อะน้ำนี่ว่านดิ
อู้หอนหอนไม่ใช่ของเรา
ปลาภูมิไม่ใช่ของเรา ปลาเขาปลามันนะ
อุ้ยกง
ปลาเขามันอันนี้น่ะปลาเขาแล้วก็มันด้วย ไม่ใช่ของเราเลยเอออันนี้ก็ต้องเข้านี่มันจังคือเป็นพิธีกินแบบอยู่ป่าอยู่ดงแบบนี้แหละ
กินเลย อยู่นี่ร่มเลยนะ
นี่
เป็นปลา
ไม่นะคะ ไม่ไม่
เรามากินกันเลย
แซ่บแบบอื้อหือแบบมันใหม่ๆนะกินกับแจ่วนะอร่อยมาก อืม
ฉันทราบมากเลยเรานี่
พูดไทยซะด้วย
เราพูดไทยเราเป็นคนไทยนะฮะ
ผู้ไทย
เราเป็นผู้ไทย
อืมทุกคน อร่อยมากเลย
นั่งแบบนี้ป่าวะ
กินกับ กินกับยานี่คือบ่หนักมาก
เพชร
จอกเงินเท่าและ
แซ่บบ่ปุง
แซ่บหลาย
แซ่บแบบแซ่บแบบแซ่บอีหลีโลแซ่บแบบเออเออเออเหรอ
แล้วเขาจำน้ำจิ้ม
หืมมันเป็นไปนะ
ตั้งแต่ตอนจะหึงจ้ะก็ให้
ตอนเหลือวะเออ ตอนนั้นนะ
ต่อไปกับอะไร
ตอนเห็นแล้วอยู่พวกเมื่อนั้นสาเป้อันเด้
อืมอยู่บนลงสูงนะมีเห็นดิลงสูงโรงเรียน
แม่งคือขมบ่ะถ้าเฮานี่บ่ขม
กิน กินขี้มัน
ป่าเด้อืมเออนะมาเตะบาแล้ววะ
มีไว้ปานนั้นเนาะคนตอนนี้เฮากะมาฮอดเหินแล้วเนาะอีพอกำลังเอ็ดเตงกันไปไว้อยู่หานแล้วก็มาฮอดเหินแล้วเฮากินปลาแล้วแล้วทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย.